พวงมาลัยก็จะขยับเองด้วยนะครับผม นี่ผมไม่ได้เหยียบไม่ได้อะไรเลยนะ ปล่อยเขาทำเลย เคยเป็นกันไหมครับ เวลาเราหัดขับใหม่ๆเนี่ย การจอดรถเป็นอะไรที่ยุ่งยากแล้วก็น่าหงุดหงิดมาก คือไม่ได้แค่หงุดหงิดในตัวเรานะ เวลาเราไปกับเพื่อนเพื่อนก็จะหงุดหงิดไปด้วยว่าเธอจอดอะไรยังไงทำไมจอดไม่ได้ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเสนอวิธีจอดรถแบบ ไม่ต้องพึ่งพาตัวเอง พึ่งพาตัวรถนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวนี้ครับรถเบนซ์ตัวใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ บี เอ็ม อะไรอย่างนี้ หรือว่าเป็นรถทางญี่ปุ่นเนี่ยค่ายญี่ปุ่นเนี่ยเขามีระบบช่วยจอดให้แล้วด้วยนะครับ และหลายๆ คนซื้อไปอ่ะใช้งานไม่เป็น วันนี้เดี๋ยวผมพามาสอนวิธีใช้งานตัวช่วยจอด วันนี้ผมเอาเจ้า Mercedes-Benz C-Class เป็น C สามร้อย อี ตัวรองท็อปนะครับ เป็นตัว AMG Sport เนี่ยมาลองกันดูเลยแล้วกันว่าเวลาจอดเข้าซองหรือว่าจอดเทียบข้างเนี่ยมันง่ายเหมือนดีดนิ้วเลยมาเดี๋ยวเราไปดูกัน แค่เข้ามาในตัว Mercedes-Benz C สามร้อย อี AMG Sport คันนี้นะครับผมต้องอธิบายเลยว่าเบนซ์ดูง่ายมากว่าคันไหนมีระบบช่วยจอดหรือเปล่า เรามาดูเรามาหาปุ่มนี้เลยครับ ปุ่มที่อยู่บนบางคันก็จะอยู่บนคอนโซลหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ในตัวนี้เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันจะมีตัว P อยู่เป็นรูปกล้องแล้วตัว P ไปลองกันเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งรอบแรกที่ผมจะลองเนี่ยจะเป็นการลองแบบจอดเทียบข้างนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมถ้าเกิดเรากำลังจะหาที่จอดแล้ว แล้วเราอยากให้ใช้ระบบตัวช่วยจอดนะครับ เรากดไปที่ตัวปุ่มนี้เลยไอ้ตัวปุ่ม P เนี่ยกดขึ้นมาปุ๊บนี่ครับหน้าจอมันขึ้นเรดาร์เลย เหมือนมีเรดาร์คอยส่องว่าเอ้ยเขากำลังจะสแกนหาว่าตรงไหนมีที่จอดรถบ้างนะครับ ที่เหลือเราก็แค่ขับไปหาจุดจอดของเราเลยนะครับผมถ้ามันจะมีจุดจอดขึ้นมา มันจะมีขึ้นตัว P ขึ้นมาว่า ข้างหน้าเราสแกนเจอจุดจอดแล้วนะ คุณจะจอดช่องนี้หรือเปล่านะครับผม ปล่อยเขาสแกนไปเรื่อยๆปุ๊บนี่เขาจะเห็นแล้ว อันนี้ไหมซองนี้ไหมหรือไม่เอาซองขวาเราไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาซองข้างซ้าย ถ้าเกิดเราจะเอาซองข้างซ้ายเนี่ยเมื่อกี้มันมีแล้ว เราขับเลยไปนิดนึง มันจะฟ้องว่ามีซองอยู่อ่าเราจะเลือกซองนี้แล้วนี่มันบอกให้ confirm ไหม confirm กดไปเลยปุ๊บ แค่นี้เลยครับเขาก็จะบอกว่าให้เข้าเกียร์ถอยนะ เราก็เปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ถอย ตาเนี้ยนะครับผมเราเปลี่ยนเกียร์ถอยปุ๊บตัวไฟมันก็จะบอกเลยว่าเรากำลังจะเข้าซ้ายอะไรอย่างนี้มัน auto เลย เปลี่ยนเป็นเกียร์ถอยปุ๊บปล่อยเบรกเลยครับ แล้วตัว พวงมาลัย ตัวระบบเขาก็จะจัดการทำให้เองเลยนี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมไม่ได้เหยียบเบรกด้วย ปล่อยเขาทำเลย เบรกเขาก็เหยียบเอง ช่วงแรก ๆ ก็อาจจะเสียวหน่อยนะครับผมแต่ว่าปกติแล้วเขาทำเองหมดเลยเนี่ย มันจะเป๊ะมากมันจะเป๊ะจนเสียวอ่ะคือเราเราแทบจะต้องเหยียบเบรกเองเลย แต่ที่จริงอ่ะนี่ผมไม่ได้เหยียบไม่ได้อะไรเลยนะ ปล่อยเขาทำเลย เดี๋ยวเขาก็จะเหยียบเบรกให้เอง เพราะว่ามันจะรู้ว่าเราสุดได้แค่ตรงนี้นะ อ่ะแล้วเกียร์ทุกอย่างเขาก็จะเป็นคนปรับให้เองเลย เกียร์ผมก็ไม่ได้ปรับ ปล่อยไปเองเลย เออ เรียบร้อยนะครับผมถ้าเสร็จแล้วเขาระบบมันก็จะนี่เขียนเลยว่าเสร็จเรียบร้อยตานี้เป็นการเข้าซองแบบ เมื่อกี้คือคุยไปปล่อยเขาขับไปได้เลยคือมันง่ายมากๆนะครับแล้วซองที่เราใช้เมื่อกี้เนี่ยผมมาจอดรถให้มันแคบมากๆเลยคือถ้าเกิดเป็นผมจอดเองอ่ะผมที่ขับรถมานานแล้วหลายปีแล้วอ่ะเรายังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันก็จอดยากพอสมควรนะแต่มีระบบนี้ปุ๊บทุกอย่างง่ายไปเลยนะครับปล่อยเขาจอดไปเองเลยอันนี้คือระบบของ Mercedes-Benz นะครับผมเวลาออกไม่มีนะครับไม่มีระบบต้องออกเอง อ่าออกเองก็เนี่ยนี่ให้ดูเลยว่า ชิดมากๆนะครับข้างหน้าก็ชิดมากๆคือต้องถอยหลายรอบอะถ้าเกิดคนไม่ได้นานหรืออะไรอย่างเงี้ยกัดไม่ค่อยเก่งอะผมว่า มีประเด็นทะเลาะกับคนข้างๆแน่นะครับอ่ะ แค่จาก Mercedes-Benz C-Class แล้วเดี๋ยวเรามาลองเจ้า BMW Series ห้า กันดีกว่าว่ามีตัวปี ยี่สิบเอ็ด เท่ากันเหมือนกันก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองตัวนี้เลยเสียดายไม่มีซีรีส์สามจะได้มาปาร์กกันเลยแต่ว่านี่ครับซีรีส์ห้าจะมีความยาวขึ้นก็ต้องบอกเลยว่าจะจอดยากขึ้นกว่า C-Class ตัวนี้แน่นอนแต่จะจอดได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าเรามาอยู่ในซีรีส์ห้าคันนี้ดีกว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น ห้าสองศูนย์ ดี M Sport แอล ซี ไอ แล้วนะครับผมซึ่งตัว แอล ซี ไอ เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ระบบช่วยจอดนี่นะครับระบบช่วยจอดเขาคือ Park Assist แต่นี่เรามี Reversing Assist ให้ด้วยนะครับ Reversing Assist ก็คือการช่วยเราถอยออกไปนะครับก็คือถอยแบบเส้นตรงนั่นเองก็คือสำหรับคนที่อย่างนี้บอกมือใหม่หัดขับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับไม่กล้าถอยเองกลัวขูดซ้ายกลัวขูดขวาเพราะตอนนี้เรากำลังจะออกจากซองไปเลยมีสิ่งกีดขวางก็คือรถอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับไม่อยากถอยเองนี่เรากดไปที่ reverse assistant นะครับนี่มันจะบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะถอยไปอีก แปดจุดหก เมตรออกจากสิ่งกีดขวางให้ก่อนนะ เราก็เข้าถอยแล้วก็ให้มันถอยไปเลยครับ เออพวงมาลัยก็จะขยับเองด้วยนะครับผม นี่ขยับเองเพื่อไม่ให้ชนซ้ายกับชนขวานั่นเองอันนี้คือระบบ reversing assistant นะครับผมแล้วมันก็จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่โดนสิ่งกีดขวางแล้วนะว่าจะมีรถผมอยู่ข้างซ้ายอีกอันนึงอีก ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรอะไรอย่างนี้มันก็ระบบก็หยุดต่อไปเราก็คือต้องถอยเองแหละนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาเทสการใช้งานช่วยจอดแบบจอดขนาบข้างกันดีกว่านะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวให้เขาหาและ ขับผ่านช่องไป เจอช่องไหม ไม่เจออ่าเจอปึ๊บ นี่เลยครับมันเจอที่ช่องแล้วเราก็กดโอเคเลยว่าเราจะจอดช่องนี้เขาให้เลือกด้วยนะว่าจอดแบบไหนอันนี้เราจอดแบบขนาบข้างก่อน โอเค เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้มันก็บอกเลยว่าให้เอามือออกจากพวงมาลัยได้เลยแล้วก็ให้ เราปล่อยเท้าออกจากเบรกได้เลยเพราะตอนนี้ผมเหยียบไว้อยู่นะครับอ่ะปล่อยละ เออมันบอกให้เราดูด้วยนะไม่ใช่ปล่อยให้เขาทำอย่างเดียวถ้าเกิดเราเราไม่ชินเรากลัวเราก็ปล่อยให้เขาเราก็เลียเบรกเอาก็ได้นะครับนี่ เอแต่ที่จริงไม่ต้องก็ได้ครับ ปล่อยให้เขาทำไม่เลย เนี่ยดูดิดูข้างหน้าครับ ชิดมากๆเลยนะ ถ้าเป็นผมเองเนี่ย ผมบอกเลย ไม่กล้าขนาดนี้ <laughs> แต่ถ้าเป็นระบบตัวนี้ให้เขาทำเลยเนี่ยครับ ชิดมากๆ ชิดมากๆเอเราก็ปล่อยเขาทำไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เสร็จแล้วนี่ครับ เปลี่ยนเกียร์เองเป็นเกียร์เดินห้าแล้ว เขาก็จะจัดการ ไปเลย อ่านี่ครับ จะค่อนข้างยึกยักยึกยักหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ผมเซตไว้ให้มันเข้ากับพอดี C Class แต่อันนี้ซีรีส์ห้ามันใหญ่กว่า C Class เยอะนะครับ ซึ่งถ้าผมแบบเป็นผมอะจอดเองน่ะเนี่ยเมื่อกี้มันเสียวแล้วมันจะชนหน้ารถไปเนี่ยคือแบบมันพอดีเป๊ะมากๆเลยนะครับผมนี่ผมไม่ทำเลยปล่อยเขาทำเลยนะครับผมนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว คือถ้าคนไม่เคยได้ใช้หรือใช้ช่วงแรกๆอย่างผมเนี่ยตอนทำช่วงแรกบอกเลยว่าเสียวมากว่ามันจะชนหรือมันไม่ชน ต้องบอกเลยว่าเชื่อมั่นในตัวระบบเขาครับ ไม่ชนแน่นอนแล้วได้จอดแบบเป๊ะๆแน่นอนนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครไปเที่ยวแบบเยาวราชอย่างเงี้ยหรือว่าไปที่ที่แบบอยู่ในมหาลัยหาที่จอดยากนะ ไอ้ระบบเนี้ยผมบอกเลยว่าช่วยชีวิตคุณได้เยอะมากๆแน่นอนอ่ะอันนี้คือการจอดแบบ parallel หรือว่าเป็นการจอดแบบขนาบข้างนะครับผมเดี๋ยวเราต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปจอดแบบเข้าซองดีกว่าอ่ะมา เรามาหาซองกันกดเลยครับผมหาซองนี่ ขับไปเลย ถ้าเกิดมันจะเจอซองเนี่ยมันเด้งตึ้งขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะขับเลยซองมาแล้วแป๊บอ่ะเด้งมาแล้วนี่เราจะเข้าซองนี้นะครับ เราก็กดตกลงเลย นี่เหมือนเดิมเลยครับ วิธีทำก็คือ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างทั้งมือทั้งเท้า ให้มันจัดการเลี้ยวเข้าไปเลยเอโถจะแคบแค่ไหน เจ้าระบบนี้ก็จัดการให้คุณโดยแบบง่ายๆเลยนะครับ ปึ๊บนี่ ปล่อยทุกอย่างเลยนะ มือเท้า ปล่อยมันไปเลย เพราะว่าเขาจะทำเองเลยแล้วเนี่ยครับ เป็นการจอดแบบบนเนินด้วย <laughs> คือไม่ใช่ทางเรียบด้วยนะ เป็นเนินด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยว่าคันเร่งอ่ะเขาจะเออหรือเปล่า เพราะมันไม่ใช่แบบทางลาดมันก็ต้องเหยียบคันเร่งเยอะขึ้นหน่อย อ่าเนี่ย อ่า นี่เป็นไง ส่งคันเร่งเยอะขึ้นด้วย แล้วส่งแบบนุ่มๆด้วยนะ ปึ๊บ นี่ค่อยๆส่งคันเร่งขึ้นมา จึ๊บ เรียบร้อย เอ๊ะ เสร็จแล้ว โอ้โห ง่ายมากๆ มา เดี๋ยวเรามาลองหาที่จอดแบบเข้าซองกันดีกว่านะครับ ในรถ Benz C สามร้อย อี คันนี้ อ่ะ นี่เริ่มสแกนละ หาซองกันละ แล้วขับไปเลย ถ้าเกิดเขาเจอซองปุ๊บเนี่ย เขาก็จะร้องเลยว่า เอาซองนี้หรือเปล่า อ่าเจอซองแล้ว เจอซองปุ๊บเราจะเข้าซองนี้ใช่ไหมครับเราก็เลือกเลยเลือกปุ๊บนี่ครับข้อดีของเบนซ์คือสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะเอาหน้าเข้าซองหรือว่าจะถอยเข้าซองนะครับ บี เอ็ม ไม่เลือกนะแต่เจ้า Benz C สามร้อย E AMG Sport คันนี้นะครับสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาหน้าหรือจะเอาท้ายเข้าเราสไตล์ไทยอยู่แล้วเราท้ายเข้าไปเลยนะครับนี่ ปึ๊บ เข้าเกียร์ถอยปุ๊บตอนนี้ปล่อยทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเขาจัดการเองเลย นี่ ปล่อยไปเลยนะครับ ปั๊บนี่เขาจะบอกเลยว่าเขาจะเบรกตรงไหนนี่เขาจะเบรกอยู่ตรงนี้เบรกเสร็จเขาก็จะเข้าเดินหน้าไปแล้ว เพื่อให้ได้องศาที่มันเข้าแล้วมันพอดีเป๊ะนั่นเองนะครับ นี่เดินหน้าไปปุ๊บ อ่า กะองศาก่อนกะปุ๊บ นี่เข้าเกียร์ถอยอีกรอบหนึ่ง เข้าเกียร์ถอยอีกรอบหนึ่งปั๊บหักปึ๊บ ถ้าให้พูดเอาจริงๆนะครับผมอันเนี้ยไม่เนียนเท่า บี เอ็ม บี เอ็ม ถอยเข้าซองเนียนกว่า อันนี้ค่อนข้างดูองศาเยอะไปหน่อยว่าเข้ายังไงอะไรยังไงนะครับผม อ่ะมา น่าจะอีกประมาณรอบสองรอบก็น่าจะได้ละ นี่ แต่ว่าก็สามารถถอยเข้าซองโดยโดยที่เราเองไม่ต้องกะก็ได้แล้วเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะชนเพราะว่ามันไม่ชนแน่นอนนะครับโอกาสที่จะชนน้อยมากถ้าเกิดไม่มีอยู่ดีๆมีคนกระโดดเข้ามาหรือมีอะไรกีดขวางนะครับผม อ่ะ ปึ๊บอีกรอบหนึ่งพอนี้ซ้ายมันชิดเกิน เขาน่าจะถอยอีกรอบหนึ่งให้มันออกขวาอีกนิดหน่อย อ่ะโดยรวมแล้วอ่ะผมว่าถ้าเกิดเข้าซองเลยนะ บี เอ็ม เนียนกว่าแต่เมื่อกี้ผมลองหลายรอบนะ เบนซ์เนี่ยคือเขาจะพยายามหาองศาที่เป๊ะที่สุดนะครับผมก็เลยว่าบางทีเนี่ย มันอาจจะเป๊ะซะจน ขยับหลายรอบเกินไปนะครับ อ่านี่ขยับรอบสุดท้ายละ นี่เดี๋ยวเขาส่งคันเร่งขึ้นไปเพราะมันเป็นเนินปุ๊บนี่เบรกจบ เรียบร้อยนะครับผมอันนี้คือการเข้าซองแบบไม่ต้องใช้คนขับเลยนะครับผมให้ตัวรถขับตัวมันเองบอกเลยว่าเจ๋งเอามากๆเลยนะครับผมก็ใครที่มีรถ Benz บี เอ็ม ตัวปีใหม่ๆนะครับลองดูได้เพราะว่ามันมีฟังก์ชันนี้แหละที่แอบแฝงอยู่ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับผมในคลิปนี้ก็ถ้าได้ดูไปได้เอาไปใช้ไปก็ลองเอามาคอมเมนต์กันก็ได้นะครับผมว่าได้ใช้หรือยังใช้แล้วเป็นยังไงใช้แล้วรู้สึกยังไงใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะไปหาฟังก์ชันที่มันแบบไม่มีคนรู้หรือว่าคนรู้น้อยๆนะครับมาเล่นกันอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ